สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมกับ RimYom Channel นะครับ Channel ของนัก DIY <laughs> มาดูกันเลยว่าวันนี้จะมาทำอะไร นี่เลยครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าตัว STARESSO นะครับ SP300 นะครับ ก็ เพื่อนๆพี่ๆที่ เล่นเรื่องของกาแฟกันอยู่นะ ก็น่าจะประสบปัญหาเดียวกันไหม ไม่แน่ใจนะ แต่ผมไปดูพี่ๆเพื่อนๆในกลุ่มมาแล้ว คือพี่ๆที่เขาใช้เจ้าตัว SP300 นะครับ มันจะมีปัญหาลูกยางตัวปั๊มนะครับ ฝืดเนาะ ไม่ฝืดก็แรงปั๊มไม่ค่อยมีอ่ะ ทั้งพี่ๆเพื่อนๆที่เขาเอาไปทำ slow bar เนาะ แล้วก็ที่ใช้กันเป็น home use นะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องตัวแกนปั๊มเนาะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ แกนปั๊มที่เขาฝืดหรือว่าแรงปั๊มไม่ค่อยมีนะครับ ก็คือบาร์มันตกนั่นเอง ผมไปเจอพี่ๆเขาโพสต์อยู่นะครับ ว่าให้ไปนี่เลย ให้ไปแกะ เจ้าตัวแกนข้างในนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู แมป นี่เลย ให้แกะแกนข้างในนะครับ ไปเสริม O-ring นะ ไปเสริม O-ring ตัวหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง ค่อนข้างที่จะแน่นหรือว่าต้องหาประแจนะครับ มาขันเนาะแต่ผมถอดเข้าถอดออกบ่อยแล้ว มันก็เลย <laughs> หลวมไปแล้ว ไม่ใช่ว่าหลวมหรอกแต่ว่ามันก็ถอดออกง่ายเนาะ ชิ้นแกนตัวนี้นะครับ เก็บไว้ แล้วก็มาดูตัวนี้ นี่เลยพระเอกมันอยู่ตรงนี้ จากเดิมนะครับ จากเดิมนะ ผมเอาอะไรชี้เดียช้อนแล้วกันนะ ขออนุญาต นี่ฮะ จากเดิมนะครับ มันจะมี O-ring หรือว่าลูกยางนะครับ สีขาวอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ชิ้นนี้ไม่มี นี่ผมปิดไว้นะ ชิ้นนี้จะไม่มีนะครับ แล้วตัวเนี้ยมันจะนิ่มนะครับ มันนิ่มกว่า เวลาพี่ๆเพื่อนๆปั๊มไปนานๆน่ะ O-ring ตัวนี้มันจะล้า ไม่รู้เหมือนกันนะ คิดไปเองหรือว่าประสบพบเจอกับตัวเองเนาะ เพราะว่าเวลาเราปั๊มในตอนแรกอะครับ ตอนมาแรกๆนะ เฮ้ยมันน้ำมันกระจายดีมากเลยอะน้ำมันแรงมากเลยอะแต่พอใช้ไปใช้ไปเอาเริ่มฝืด เริ่มฝืด เริ่มแบบแรงไม่มีต้องปั๊มหลายๆทีอะเนาะ แล้วก็ไปเจอในกลุ่มมาก็ชี้ทางสว่างให้นะครับ ว่า ให้ไปซื้อเจ้าลูกยาง O-ring ตัวนี้นะครับ ขนาดที่มันใกล้เคียงกันกับตัวนี้เนาะ ซึ่งเรื่องขนาดอะผมไม่แน่ใจว่ามันขนาดเท่าไหร่เนาะ ก็คือเอาเจ้าตัวแกนตัวเนี้ยไปเทียบกับร้านที่เขาจำหน่าย O-ring เลยนะครับ หรือว่าพวกแบริ่งพวกอะไรเงี้ย พวกตลับลูกปืนเนาะ มันจะมี O-ring ขายนะครับ ก็เอาไปเทียบได้เลยนะ แต่ว่าพยายามหาเกรดที่มันเป็น food grade เนาะ อันนี้เป็น food grade เหมือนกัน แต่ว่าเขาแจ้งว่ามันเป็นสีดำเฉยๆ นะครับ ก็มาใส่เนาะ จะสังเกตได้ว่านะครับ มันจะพอดีกับตัวลูกยางอันเดิมนะครับ พอดีเลย แล้วก็นำวัสลีนนะ หรือว่าใครมี oil มีอะไรที่มันสามารถรับประทานได้เนาะ ก็เอามาป้ายๆนะครับ แล้วก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ จากการทดสอบนะครับ มันหนืดมันแน่นขึ้น แล้วก็แรงปั๊มมันดีขึ้นเนาะ จากการที่เราปั๊มในตอนแรก ก่อนที่น้ำมันจะออกอะ่ะ ก่อนที่กาแฟมันจะออกอะ่ะ ปกติผมปั๊มอะ่ะถึง 16 17 ถึง 18 18 ปั๊มเนาะ ถ้า tamp หนักๆ หรือว่า tamp ปกตินี่แหละ มันก็จะประมาณ 16 17 อะแต่ว่าไปเสริม O-ring มาแกะจากแกนข้างในนะ ไปเสริม O-ring มาปุ๊บ มันเหลือแค่ 12 เองเว้ย มันเหลือแค่ 12 ครั้งเองอะ12 ปั๊มเองอะผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้เนาะ ก็เป็น first impression เลยคือแบบว่า เอ้ย แป๊บเดียวคือแบบน้ำแบบพุ่งดีมากเลยเนี่ยฮะ เดี๋ยวมาทดลองดูเนาะ เห็นพี่ๆเขาก็ทดลองดูเหมือนกันว่า มันปั๊มได้ค่อนข้างที่จะแรงกว่าเดิม นี่มันก็จะพุ่งๆนิดนึงนะ ผมก็เลยเอาผ้ามาลองไว้ <laughs> เนี่ยมันแรงกว่าเดิมมากเลยนะ คือแบบรู้สึกได้เลยว่ามันหนืดมืออะประมาณนี้ครับ ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยแหมคิดว่าพี่ๆที่ใช้งานกันอยู่น่าจะเคยเจอเนาะ กับอีกประเด็นหนึ่งก็คือแกนปั๊มฝืด สปริงไม่ค่อยเด้ง ก็คือต้องไปหาวัสลีนมาทาแกน O-ring ข้างในเนาะนี่ก็เป็นชี้ทางสว่างให้กับคอกาแฟนะวันนี้ก็มาสั้นๆครับกับการ modify หรือว่าแต่งเติมเนาะให้กับเจ้าตัวแกนปั๊มของเจ้าตัว STARESSO SP300 นะครับ ก็ทำให้ชีวิตในการเสพกาแฟนะ <laughs> มีชีวิตที่ง่ายขึ้นเนาะดีขึ้นเบาแรงลงแค่นั้นเองเนาะก็ลองไปหาดูนะ ลองไปหาดูนะครับ กับร้านที่เขาขายพวก O-ring หรือว่าแบริ่งอะไรประมาณนี้ครับ 15 บาท 30 บาทไม่เกินนี้นะ ไม่เกินนี้เนาะโอเค วันนี้มาแค่นี้ครับกับ RimYom Channel Channel ของนัก DIY ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาไปก่อน ขอบคุณครับ บ๊ายบาย